สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ครับ ก็ได้เวลาทำการทำงานแล้วครับผม สวัสดีทุกท่านครับ พี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ที่น่ารักนะครับผม นำพาทุกท่านเข้าสู่ช่อง ร็อกกี้ อินดี้ สายจ๊วดเช่นเคยครับ วันนี้ก็จะ เอาให้เสร็จครับ ได้ยินเสียงเครื่องปั่นช่างยุทธ ลงมาปั่นงานแต่เช้าเลยครับ หลังจากเมื่อเช้ารีวิวไปรอบหนึ่ง เสร็จแล้วบาน สายล่องพิษบู ได้ข่าวว่าลงมากรุงเทพด้วย เสียบอยตอนนี้ก็มากรุงเทพ พากันลงมากรุงเทพ พอหมดช่วงทำงานดินก็ต้อง อวิ่งหางานกันครับ ไม่ว่าใครนะครับ ผมยังต้องลงมาทำงานที่บ้านเลย นะ เดี๋ยวประมาณกลางเดือนผมก็ต้องกลับขึ้นไป อุบลครับ ไป เช็ครถเกี่ยวครับผม แล้วก็ไปต่อใบขับขี่ รถกระบะด้วยนะครับ ก็ประมาณสิ้นเดือนครับ ก็จะ วกกลับมาเอาอินดี้กลับ เสา เสาดึง เสาดึงตัวถังรถครับ ดึง จับยึดไม่ว่าจะเป็นตัวถัง คัสซี แล้วก็หัวเก๋งนะครับ จะใช้เสา เขาเรียกว่าเสาฉากนะครับ นี่ฮะ ตรงไหนหน้าที่มันไม่ออกก็จะใช้เสาตัวนี้จับแล้วก็ดึง นะครับมันจะมีอยู่สองต้น เมื่อก่อนที่อู่จะมีจิกด้วย อีกต้นหนึ่งอยู่ไหนไม่รู้ นู่นต้นหนึ่ง ต้นหนึ่งอยู่นู่น ข้างหน้าตั้งนั้น เมื่อก่อนมันจะมีจิกครับ จิกลอย เขาเรียกว่าจิกลอย เอ่อ เนี่ยเสาจิกอยู่นั่นครับ จะเป็นใช้ระบบไฮดรอลิกหมดเลย ทีนี้ เอ่อที่ไม่ได้ใช้เสาจิกเพราะว่า เกิดปัญหาครับ เนื่องจากว่า เจอ พิษน้ำท่วมเมื่อปีห้าสี่ครับ น้ำท่วมหนัก มันเลยท่วมจิก คือเราไม่สามารถเก็บกู้ไว้ได้นะครับ เราไม่สามารถเก็บกู้ทัน มันมาเร็วครับ โอ้ นี่ไงแผ่นเหล็ก แผ่นเหล็กจะไปปูพื้นกระบะอินดี้ครับ นี่เดี๋ยวเอาแผ่นนี้ไปปู ปูไปก่อน ชามะนาว นี่ครับ ตัวจิก ชุดเป็นแสนนะครับ แต่ผลสุดท้ายแล้วก็ต้องมาเป็นซากนะ จากเป็นแสนกลายเป็นซากแล้วครับ นี่ อุปกรณ์ก็มีครบหมดอะ ไม่ว่าจะเป็นชุดราง แล้วก็อยู่ตรงนู้นอีกกองอยู่นู้น เนื่องจากว่าตอนนั้นมันพอโดนน้ำท่วมแล้วมันทำอะไรไม่ได้ มันพังครับ มันเสียหาย ซ่อมก็ไม่คุ้ม ก็เลยต้อง รื้อออก แล้วก็ไม่ได้ใช้งาน นะครับ คันนี้ก็ เอามา ทำ แต่ก็ไม่มีเครื่องไม่มีอะไร รถ ชนมาครับ ได้ข่าวว่าเจ้าของเขาจะทำใช้เองครับรถคันนี้ นี่แต่คันนี้สวยครับ คันนี้สวย คันนี้นี่ขอแค่เอาเครื่องมาวางแล้วก็ดึงหน้าดึงอะไรใหม่ ใช้งานได้เลยครับ เปลี่ยนกระจกหน้า คันนี้สวย สภาพยังดูดีอยู่ครับรถคันนี้ ชนหน้ามา ดูล้อ ยางอย่างใหญ่อะ ตั้งแต่มาผมก็ยังไม่ได้ดูภายในเลยครับรถคันนี้ เป็นชุดเบาะหนัง อ่ะ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ เช่นเคยครับ ฝากพี่ๆน้อง เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับ ตอนนี้ก็ ไม่ว่าใครเนาะ ก็ต้องระหกระเหเร่ร่อนเพื่อจะ อ่า หาเงินหางานกันทั้งนั้นครับ ใครที่ไม่ได้ทำงานก็ต้อง ปรับปรุง ฟื้นฟูสภาพ อ่า อุปกรณ์การทำงานอย่างเช่นผมนี่แหละครับ นี่ ผมก็ฟื้นฟูเจ้าอินดี้นะ นี่ ฟื้นฟูการทำงานเจ้าอินดี้ เดี๋ยว เช้าเช้างี้ผมก็ต้องไปประกอบรถครับ ต้องประกอบฝั่งนู้นก่อน ไล่ประกอบรถ อ่า ให้เขานะครับ นี่สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้อง ทุกคนไว้นะครับ เหมือนทุกคลิปนะครับ ก็คอมเมนต์ดีๆก็ คอมเมนต์เข้ามาครับมีเขาเอา หินมาลงหินมาลง ไปดูดิ เศษปูนครับ ที่ พี่สาวซื้อไว้ครับ ไปไปไป พี่ต้องเบียดมานี่อีก ครับเออเบียดมานี่พี่ มามามา ไปไป โอเค <laughs> ยกยก ยกเลยยกเลย ยกเลยยกเลย เศษปูนเศษกระเบื้องในกรุงเทพโอ้โหแรงแรงแรง แรงแรง ไอ้ จิ๋วแต่แจ๋วครับจิ๋วแต่แจ๋ว เศษปูนเศษกระเบื้องในกรุงเทพนี่มีราคาครับ ไปแล้วครับ เขามีเขาก็เอามาให้อยู่เรื่อยครับนี่ เอ่อบางคน หลายคนมองว่า เอ่อ ทำไมต้องเสียตังค์ ให้เขาด้วยเขาเศษหินเศษปูนมาทิ้ง ทุกวันนี้นะครับ ถ้าเราไม่ซื้อเขา เอ่อถ้าเศษปูนแบบเนี้ย เขาก็เอาไปขายได้ครับเขาไปขายที่อื่นเหมือนกันเนี่ยผมอยากได้แบบนี้มาก นี่ แบบที่เทไปก่อนเนี่ยแบบเนี้ยโอ้โหอย่างดีเลยครับ แต่ถ้า อ่า เราซื้อเขา เขาก็เผื่อทิ้งด้วยนะครับมันก็ถูกลงนะครับนี่ก็ รถละสามร้อยมั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับรถละสามร้อย เออ โอ้ยเก็บขวดก่อน
แกมาขับรถ
เดี๋ยวเลื่อนรถเก๋งออกก่อน อ่ะบ๊ายบายครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขในการรับชมคลิปครับ ไปละ ไปริ้วเลย